ฟังก์ชัน Flexbox Container ครับจะเป็นรูปแบบใหม่ของ Elementor ที่เขาจะใช้ในการจัดวางโครงสร้างหน้าเว็บไซต์ ซึ่งแต่เดิมอะครับก่อนก่อนหน้านี้เขามีการใช้ตัว section แล้วก็คอลัมน์ในการวางโครงสร้างเว็บไซต์ ตัว Flexbox Container ครับจะมีความยืดหยุ่นมากกว่า ใช้งานได้มีประสิทธิภาพมากกว่า แต่ในปัจจุบันนะครับตัว Flexbox Container เนี่ยยังอยู่ในช่วงของ Beta อยู่นะครับยังไม่ได้มีการปล่อยออกมา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องมาทำการ Active เพื่อนำมาใช้งานกันก่อน แต่ในอนาคตนะครับตัวฟังก์ชันนี้น่าจะถูกนำมาแทนที่ตัวการวางโครงสร้างด้วย Section แล้วก็ Column ครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ให้ไปที่เมนู Elementor แล้วก็เลือก Setting จากนั้นคลิกแท็บ Experiment เลื่อนหาเมนูที่ชื่อว่า Flexbox Container เปลี่ยนค่าจาก Default เป็น Active ครับ จากนั้นกด Save Change เพียงเท่านี้เราก็จะเปิดใช้งาน Flexbox Container เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ